ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่17มีนาคม68ลาวพัฒนาออก255 480ครับเลขล่างก็ออก54เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่17มีนาคม2568ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด4กับ5 4กับ5มานำกันเลยพี่น้อง5 4ครับปูเป็น41 43 45 53เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขออก54ล่างพี่น้อง ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง ครับ มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยลม เสียวหนาวมาส่งอยู่บ่พี่น้องสงกรานต์ นะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 5กับ6นะครับ5กับ6เน้นที่6ครับชุดวินนี่พี่น้องเด้อ5 6 7 8 9 0นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง58 57 56 59นะครับ64 68 63 69นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อปูเน้นให้58 64 63 69ครับ ครับ กันพี่น้อง 84 85 58จะกลับกันไหมพี่น้อง นะครับ ครับงวดที่ผ่านมากับเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่ 29 มีนาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งโดน5กับ 6 เน้นที่ 6 พี่น้อง สังเกตบนชุดวินพี่น้อง 5 6 7 8 9 0 นะครับ จับคู่ 58 57 56 59 64 68 63 69 เน้น 58 64 63 69เนาะพี่น้องเนาะกันไว้นำ84 85กลับกันกับ 58 นะพี่น้อง ครับอย่าลืมกลับตัวไว้นำได้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ
ซื้อน้ำมีบุญเนาะ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม